เอาเราไปที่นี่กันบ้างแถวทางภาคตะวันออกไปชิมอาหารอร่อยกับแกงคั่วสับปะรดหอยแมงภู่อยู่ที่ไหนเขาบอกว่าอยู่ที่เกาะช้างจังหวัดตราด นี่บรรยากาศอย่างดี
อุ๊ยด
อุ๊ยวิวสวยมีาก
วิวสวยจริงๆคุณผู้ชม
ดี
เห็นพระอาทิตย์ตกดินแบบนี้อยากจะกระโดดลงน้ำตามพระอาทิตย์ไปเลย
อุ้ยโอ้โหคุณจะตกตามพระอาทิตย์ไปเลยเหรอ
คุณไปแล้วไปเลยนะคะ
นี่พายเรือแบบนี้
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะที่นี่คือร้านภูทะเลตั้งอยู่ที่เกาะช้างหมู่ที่1ตำบลเกาะช้างอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดไปเจอกับคุณเสรีภูติพัฒน์หรือพี่อั๋ง
ค่ะ
นะฮะเป็นเจ้าของร้านแห่งนี้นั่นเอง
อืม
ตรงพี่เขานะฮะจะพาเราไปชิมเมนูเด็ดของทางร้านอย่างเมนูแกงคั่วสับปะรดหอยแมลงภู่
ว้าว
บอกว่ารสเด็ดมากเอาดูหอยแมลงภู่เขาตัวดีๆใหญ่ๆนะแล้วเป็นเมนูที่เขาปรุงเองคัดสรรวัตถุดิบมาเองอย่างดี
อุ๊ยอวบอ้วนมาก ค่ะ
และทางร้านเขาใช้หอยแมลงภู่ตัวใหญ่นะที่ได้จากชาวประมงพื้นบ้านเอาไปคั่วแล้วก็คลุกเคล้า
อืม
กับพริกแกงคั่วกะทิสูตรพิเศษ
อืม
แล้วอย่าลืมเนื้อสับปะรด
อา
ใส่ลงไปเพิ่มความเปรี้ยวห่วาน
ฉำ
ฉ่ำด้วย
ๆใช่
เนี่ยฮะเขาบอกว่าไม่ได้สับชิ้นเล็กๆนะ สับปะรดเขาชิ้นใหญ่
เหรอ
อุ๊ย
มันเพิ่มเติมความเปรี้ยวหวานได้เป็นอย่างดีน้ำตาลไม่ต้อง
เออ
สับปะรดเขาจัดการให้แล้วแล้วเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เป็นแกงคั่วข้นๆอย่างเงี้ย
อุ๊ย
โอ๊ย
ทานกับข้าวสวยร้อนๆดีๆ
นี่
ค่ะ
นอกเหนือจากนี้ยังมีอะไรอีก
ปลาอะไรอะ
ปลาลวกจิ้มฮะ
อ้าย
ว้าย
ง่ายมากเป็นเมนูที่คู่กับเครื่องดื่มจวด
ของดี อื้อฮือ
อันนี้หมึกผัดไข่เค็ม
ๆหมึกผัดไข่เค็มหมึกผัดผงกะหรี่
ชิ้นใหญ่ๆ อุ๊ย
ได้หมดหรือจะเป็นต้มยำทะเล
ค่ะ
อา
เออ
ก็ได้ด้วยนะเขาบอกว่าโอ้โหนั่งชิมปลาจิ้มเนี่ยนะโอ้ดู
โอ้ยหิว
กุ้ง
กุ้งเขา กุ้งตัวเยอะเบ้อเร่อเทอเลยเอ้าแล้วอย่างนี้เขายังมีมากมายอีกหลายอย่างให้ได้เราเนี่ยได้ลองลิ้มชิมรสกันนะ
ตัวใหญ่มาก ค่ะ
แล้วได้ดูความงามของทะเลเกาะเต่า
โห
อื้อฮือ
หอยตัวอย่างใหญ่เกาะช้าง
เอ้ยไม่รู้ดิเขาเขียนมาว่าเกาะเต่านะแต่ก็อาจจะเหมือนกับประมาณว่ายังไงภูทะเลมีเกาะเต่ามีอะไรหรือเปล่าไม่ใช่นะ มันน่าจะเป็นเกาะช้างนั่นแหละเอาผมขออภัยพูดผิดแล้วกันอย่างนี้ภูทะเลเกาะช้างจังหวัดตราดไปกันได้
ค่ะ
อืม
รับรองว่าบรรยากาศดีติดอกติดใจและรสชาติก็ยอดเยี่ยม
ค่ะ
ใช่
ด้วยคร
โอั
บ
เกาะเต่าอยู่ทางใต้อยู่ใกล้ๆสมุยอะ
้
ทำไมสมุย
สมัยอะไรนะ
สมุย
สมัยอะไรนะ
สมุย
<laughs> ไม่ต้องรีบใจเย็น
แม่ ใครฟังทันก็ทันไม่ทันก็ไม่เป็นไร
<laughs>
อ้าวเกาะช้างนะตราดตราดนะจ๊ะ
จ้าแวะไปจังหวัดตราดกันได้คือเขาก็เด่นเรื่องของสับปะรดด้วยแหละที่จังหวัดตราด
ครับ